ในกาลแห่งความเงียบสงบหลังการบรรลุถึงซึ่งพระโพธิญาณ ท้องฟ้าเหนือป่าเคียงสระมุจรินพลันแปรเปลี่ยนเป็นสีหม่นทะมึน ลมพายุร้ายเริ่มกรีดร้องผ่านขุนเขา นำพาม่านฝนความหนาวเหน็บเข้าปกคลุมทั่วประทีปในสัปดาห์ที่ 6 แห่งการเสวยวิมุตติสุข ท่ามกลางความมืดมิดและลมกรรโชกแรงที่ดูราวกับจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง จอมนาคาผู้ทรงฤทธิ์นามว่ามุจรินทร์นาคราชได้บังเกิดความสะท้านไหวในดวงจิตมิใช่ด้วยความเกรงกลัวต่ออาเพศแห่งดินฟ้า แต่เป็นความห่วงใยในพระศาสดา ผู้ประทับนิ่งเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างเปล่า พญานาคราชสละซึ่งความสุขสบายในปราสาทแก้วใต้มหานที เลื้อยขึ้นมาสู่โลกมนุษย์ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ เกล็ดสีนิลกาฬเลื่อมพายล้อแสงอสนีบาต ขนดกายวนรอบพระพุทธองค์ถึง7รอบ ประดุจกำแพงหินที่ไม่มีวันทลาย จอมนาคาชูคอขึ้นแผ่พังพาน มหึมาประดุจร่มเศวตฉัตรมีชีวิตบดบังสายฝนและลมหนาวที่พัดกระหน่ำเข้าใส่พระวรกาย หน้าที่ของจอมนาคาในยามนี้มิใช่การทำลาย แต่คือการปกป้องศรัทธาด้วยลมหายใจและร่างกายของตนเอง 7 ทิวาและ 7 ราตรีที่ผ่านผัน มุจรินทร์นาคราชมิได้ไหวติงต่อความเหน็บหนาวหรือความเหนื่อยล้า นี่คือบทพิสูจน์แห่งความกตัญญูที่สัตว์เดรัจฉานมีต่อพระบรมครู เป็นเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าการเพียงแค่มีอายุยืนยาวใต้น้ำ คือการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในตำนานแห่งการคุ้มครองธรรม เมื่อท้องฟ้าเปิดออก ม่านฟ้าจางหายไป พญานาคราชจึงคลายขนดกายออกด้วยความนอบน้อม จำแลงกายเป็นมานพหนุ่มผู้สง่างาม ถวายบังคมต่อหน้าพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความปลื้มปิติ ปาฏิหาริย์ในวันนั้นมิใช่เพียงการที่นาคคุ้มครองคน แต่คือการที่ศรัทธาได้คุ้มครองหัวใจของสรรพสัตว์ให้พ้นจากความเห็นแก่ตัว หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตอาจไม่ใช่การปีนป่ายไปสู่จุดที่สูงที่สุด แต่คือการได้เป็นฐานรากที่ไม่มีใครเห็น เพื่อค้ำจุนสิ่งที่งดงามและแท้จริงไว้ให้อยู่คู่โลกสืบไป เป้าหมายของชีวิตที่แท้จริงอาจเริ่มจากการรู้หน้าที่และทำมันด้วยความรักแม้ในวันที่พายุโหมกระหน่ำที่สุดในชีวิต หากเรามีศรัทธาเป็นที่ตั้งแล้ว เราจะกลายเป็นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ในแบบของตนเองได้เสมอ
กดติดตาม ทิพเนตรเล่าใจคน แล้วมาส่องใจเขา เข้าใจคุณไปด้วยกันค่ะ